สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอาจารย์พิสิทธิ์นะครับ ก็ จะ ลองทำสื่อนะครับ โดยใช้ คอมพิวเตอร์เก่าๆของตัวเองที่มีอยู่นะครับ กับ กล้องจาก โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา ต้องทำงานที่บ้านนะครับ โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทุกคนคงทราบดีนะครับนะครับ สงครามโลกนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับทำให้เรา ต้องนำการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ มาใช้มากขึ้น นะครับ เพราะว่าตอนนี้ การที่เรียกว่าเป็นการให้มีระยะห่างระหว่างผู้คนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่ให้การ ติดต่อของเชื้อเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะอยู่ห่างกัน แล้วก็การ ใช้เทคโนโลยีก็เป็นการที่เราประหยัด นะครับ ไม่ต้องเดินทางมา เรียนด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ เราสามารถจะเปิดดูซ้ำได้หลายๆครั้ง ทีนี้โดยวิชาที่ผมสอนเนี่ยเป็นวิชาแคลคูลัสนะครับ ก็ คงไม่เพียงแค่เอา PowerPoint ขึ้นมานะครับอาจจะต้องทำแบบฝึกหัด ทีนี้ผมก็เลยจะต้องจำเป็นต้องขีดเขียนนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้เป็นคอมพิวเตอร์หลายปีแล้วนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่อายุการใช้งานก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีมาละ นะครับ แต่ว่าสามารถใช้ปากกาขีดเขียนได้นะครับ ผมใช้โปรแกรม Paint นะครับ ในการเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะฮะสิ่งที่มีอยู่ นะครับ ที่เรา พอจะหาได้นะครับ กับ โปรแกรม OBS Studio นะครับ ซึ่งใช้ในการจับหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ ตั้งใจว่าจะทำเป็น YouTube เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แต่จะลองทดสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ อาจจะลอง กับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อ จะเห็นว่ามันคมชัดดีไหมเหมาะสมไหมกับการ เรียนการสอนจริงๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ผมจะลองทำคลิปสั้นๆอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น นะครับ เป็นผมเอาตัวอย่างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน f x นะครับ เท่ากับ สองบวก x นะครับ แล้วก็ sin x นะครับ อันนี้เป็นการหาอนุพันธ์ผลคูณธรรมดานะครับ เป็นการหาอนุพันธ์ผลคูณธรรมดา นะครับ จากสูตรก็ หน้าดิฟหลังนะครับ บวกหลังดิฟหน้านะครับทำเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ ข้อนี้ข้อเดียวนะครับ หน้าดิฟหลังหน้านะครับ ดิฟหลังดิฟ sin x by dx บวกหลังคือ sin x d สองบวก x by dx นะครับ ในที่นี้เท่ากับ สองบวก x d sin x ได้ cos x บวกด้วย sin x นะครับ กระจาย diff เข้าไป กระจายอนุพันธ์เข้าไปเป็น d สอง by dx นะครับ บวก dx by dx เท่ากับ สอง บวก x cos x บวก sin x ศูนย์นะครับ diff สอง diff ค่าคงที่เป็นศูนย์นะครับ บวก หนึ่ง นะครับ อ่ะ ผมขอสิ้นสุดการทดสอบแค่นี้ก่อน เพื่อ ให้เรามองเห็นว่ามันเห็นไหม